พระธาตุเชิงชุมคู่บ้าน พระตำหนักภูพานคู่เมือง งามลือเลื่องหนองหาน แลตระการปราสาทผึ้ง สวยสุดซึ้งสาวภูไทย ถิ่นมั่นในพุทธธรรม กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร ตั้งอยู่ที่อาคารพัสดุ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร อาคารพิพิธภัณฑ์จังหวัดสกลนคร ตำบลธาตุเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร บริหารงานโดย นางศิรดา มาลาสาย วัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร ซึ่งมีบุคลากรจำนวน 21 นาย การจัดสรรงบประมาณและการเบิกจ่ายงบประมาณ ประจำปีงบ พ.ศ. 2566 งบดำเนินงาน งบรายจ่ายและงบอุดหนุน ได้รับการจัดสรรจำนวน 2,420,180 บาท เบิกจ่ายแล้ว 1,751,743.93 บาท คงเหลือ 668,436.07 บาท คิดเป็นร้อยละ 72.38 ของการเบิกจ่าย ข้อมูลอาคารที่ทำการและสถานที่ ห้องประสานขอพระราชทานเพลิง ตั้งอยู่ ณ ศาลากลางจังหวัดสกลนคร ชั้น 1 หลังเก่า อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร อาคารเก็บเครื่องเกียรติยศประกอบศพ ตั้งอยู่ ณ อาคารหอพันสีพันผ้า อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ความคืบหน้าเกี่ยวกับการสร้างอาคารที่ทำการกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานแห่งใหม่ บริเวณทางเข้าท่าอากาศยานสกลนคร เนื้อที่จำนวน 1 ไร่ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร ได้จัดส่งเอกสารการจัดทำรายละเอียดโครงการ เพื่อเตรียมความพร้อมในการขอรับการจัดสรรงบประมาณ เพื่อการก่อสร้างอาคารกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร ให้สำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม เพื่อจัดทำคำของงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 รูปแบบการก่อสร้าง ใช้รูปแบบกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน ระดับจังหวัด และแบบปร.4 ปร.5 ตามที่กองพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานเป็นผู้ออกแบบ สถิติการปฏิบัติงานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2565 ถึง 30 เมษายน 2566 ได้ดำเนินการจำนวน 77 หมายรับสั่ง ดังนี้ งานน้ำหลวงพระราชทานพร้อมเครื่องประกอบเกียรติยศจำนวน 16 ครั้ง งานเพลิงพระราชทานกรณีปกติ งานเพลิงพระราชทานพร้อมเครื่องประกอบเกียรติยศ และงานเพลิงพระราชทานกรณีพิเศษจำนวน 49 ครั้ง งานดินพระราชทานกรณีพิเศษจำนวน 1 ครั้ง การขอพระราชทานเครื่องประกอบเกียรติยศประกอบศพจำนวน 11 ครั้ง งานสำนักงานพระราชวังเกี่ยวกับพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน งานพระบรมราชานุเคราะห์ 1 ครั้ง งานสนับสนุนส่วนราชการและหน่วยงานอื่นๆ 1. กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ 23 ครั้ง 2. กิจกรรมทางศาสนา 22 ครั้ง 3. กิจกรรมจิตอาสา 19 ครั้ง 4. สนับสนุนสำนักพระราชวัง 1 ครั้ง 5. งานอื่นๆ 86 ครั้ง รวมทั้งสิ้น 151 ครั้ง กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน ได้ประกอบพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ในวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 ณ อาคารหอพันสีพันผ้า การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ภารกิจพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน มีการประชาสัมพันธ์ผ่านสถานีวิทยุ เพจ Facebook กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานจังหวัดสกลนคร กลุ่มไลน์เครือข่ายขอพระราชทานเพลิงจังหวัดสกลนคร การจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์และแผ่นพับ โดยได้จัดทำแผนให้เจ้าหน้าที่กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการขอรับพระราชทานพิธีการศพให้แก่ข้าราชการและผู้มีสิทธิ์ตามหลักเกณฑ์ของสำนักพระราชวังกำหนด กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงานเพื่อสนองพระบรมราโชบายอย่างเต็มกำลังความสามารถ และร่วมรักษาต่อยอดงานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานที่ถูกต้องตามโบราณราชประเพณี โดยยึดมั่นค่านิยมองค์กร พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา